ดี เอฟ ซี แฟนช่องคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากับสิพาพี่พาน้องมาซองเลของค์นะคะ เลของค์โบราณงวดที่ผ่านมานี่นนทิยากับมาถ่ายทำอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นเลของค์โบราณในงวดที่ผ่านมานี่ มีเลขสี่โตอยู่ในองค์มีเลขหกเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะคะกับผลปรากฏว่าเลขก็ออกสามหาบนนะคะ แต่ว่าในงวดนี้นนทิยากะสิพาพี่พาน้องเขาไปซ่องว่าเลของค์โบราณ จะให้โชคให้ลาภคืองวดที่ผ่านมาบ่นะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลานนทิยากับสิพาไปซ่องนำกันเลยค่ะ นี่นะคะเลขอยู่องค์น้ำมนต์พระอาจารย์เพิ่นทำพิธีเมื่อคืนนี่นะคะพอมีพี่น้องซ่องมึงนะคะเด้องวดที่ผ่านมานี่มีเลขหกเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะคะ ผลปรากฏว่าเลขก็ออกข้างบนสองสามห้านะคะ ในงวดนี้งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่ก็เป็นจังซี่ละค่ะ ตามสายตานนทิยาเห็นมีเลขอยู่ในนี่ เลขหกเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้านะคะบ่สามารถถ่ายหลายรอบได้นะคะ เพราะว่าย่างอ้อมโอ่งบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันแดดนะคะนนทิยาก็ยืนอยู่ฝั่งเดียวนะคะค่ะไปยืนอีกฝั่งหนึ่งบ่ได้ เพราะว่าก็ต้องยืนอ่าเฮ็ดให้มันเป็นร่มจั่งสิสามารถถ่ายทำได้นะคะ เพราะว่าแดดมันส่องบ่เห็นตัวเลขค่ะ มาทางนี้มาทางนี้นะคะ ถ้าเบิ่งมุมนี้นะคะ มุมนี้เห็นเป็นตัวใหญ่ๆอยู่นี่นนทิยาก็ว่าหกห้าละพี่น้องคือสิเป็นหกเก้าซะนะคะ เป็นหกห้านะคะหกห้าแต่เบิ่งหม่องนี้ก็คือเลขหนึ่งนะคะนะคะแต่เบิ่งทั้งพี่ทั้งพี่ก็คือเลขเก้าเลขอยู่ในนี่นนทิยาเห็นมีหกมีห้ามีเก้ามีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อจับใส่กันเอา แต่ว่าตัวน้อยๆนี่จังไดเนาะนี่ค่ะ ตรงนี้บ่มั่นใจนะคะนนทิยาจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เป็นหลักนะคะทายทายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นนำกันนะคะเด้อนนทิยาเห็นเลขอยู่ในนี่มีสี่ตัวมีเลขหกเลขห้าเลขหนึ่งเลขเก้านะคะนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้แล้วสิหมุนทางนี้อีกรอบหนึงนะคะเด้อนะคะเอาท้ายด้านนี้นะคะ นะคะนนทิยาเห็นมุมนี้เอาซูมสูงๆให้แคปหน้าจอแล้วค่ะเด้อแล้วก็ไปหมุนโทรศัพท์เบิ่งเองนะคะเพราะว่านนทิยาย่างไปรอบทั้งพุ่นบ่ได้ เพราะว่าแดดมันสิส่องบ่สามารถถ่ายทำได้นะคะ เห็นชัดๆอยู่นี่ก็เลขพ่อสอล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อสอใหม่คือหกหานะคะ แต่ว่าทัดมานี่ทัดมานี่กับมันเลขหนึ่งเก้าแล้วพี่น้องหรือพ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวอื่นก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกเป็นตัวเดียวกันนะคะ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะนนทิยาเห็นเป็นหนึ่งเก้าสามารถถือเลขดังแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ตัวเลขมันไม่ค่อยอยู่ซื่อๆนะคะเด้อหมุนไปเรื่อยเพราะว่าน้ำเต็มโอ่งนะคะนะคะ นะคะมุมนี้มุมนี้นนทิยาก็เห็นเป็นเลขหกหาละค่ะ หกหาหรือหกเก้า ซูมสูงๆนะคะ เห็นเป็นเลขหกห้าหนึ่งเก้านะคะหรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเห็นหลายก็นั่นก็คอมเมนต์แบ่งปันนนทิยาเนี่ยเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานี่มีเลขหกเลขสามเลข ห้าเลขเจ็ดนะคะเลขก็ออกสองสามห้านะคะ งวดนี้ก็เห็นจังซี่ล่ะค่ะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นี่นะคะก็อยู่องค์โบราณองค์ใบเก่านี่แหละค่ะ นะคะพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์ไว้ท่าอาบให้ญาติโยม ที่เพิ่นมาหนุนดวงนะคะมาสะเดาะเคราะห์นะคะไล่ผีไล่ปอบกับองค์นี่แหละค่ะ องค์โบราณองค์มังกร พระอาจารย์เพิ่นทำพิธีนะคะ นะคะ นนทิยาก็เห็นเป็นหกห้านะคะเบื้องอย่างหนึ่งก็หกห้าเบื้องอย่างหนึ่งก็หกเก้านะคะ นะคะแต่ว่าข้างตรงนี้ตรงนี้เบื้องจังได้ก็เป็นหนึ่งเก้าอยู่ค่ะหรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเห็นหลายก็นั่นก็คอมเมนต์แบ่งปันนนทิยานำเด้อค่ะเด้อ นนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายนะคะ บ่สามารถรู้ บ่สามารถเห็นตัวที่จะใช้ได้นะคะ นะคะ แดดเริ่มส่องแล้วพี่น้องถ้าส่องเราก็ถ่ายบ่ได้นะคะ นะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ นนทิยานี่เป็นแค่สื่อนำเสนอตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้นะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะ นะคะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่เป็นงวดสุดท้ายของปี หกสี่นี่นะคะ นะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนบ่ชอบก็จดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์นะคะ นะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใด นนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะเด้อบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดทายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแค่แนวทางนะคะ นะคะ ตรงนี้นนทิยามาเบิ่งจังได้ก็หกห้าละพี่น้อง หกห้าหรือเก้าห้านะคะเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ หกห้าหรือเก้าห้านะคะ แล้วก็มุมนี้มุมนี้นะคะ มุมนี้นนทิยาเห็นเป็นหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกกับตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ นะคะ ซูมสูงสูงนะคะ เห็นเป็นหนึ่งเก้านะคะ นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเห็นหลายก็นั่นบ่ค่ะเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์แบ่งปันกันเด้อค่ะเด้อมีหยังก็บอกกันนะคะ นะคะตรงมุมนี้นะคะมุมนี้นนทิยาก็เป็นเห็นเป็นหกห้านะคะ หกห้า ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งด้านกลับหัวจะเป็นหกเก้านะคะ นะคะ ถ้าเป็นหกห้าเนี่ยก็เป็นพศใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ตัวเลขกับหมุนไปเรื่อยบ่ค่อยอยู่กับที่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าน้ำเต็มโอ่งนะคะ เบิ่งมุมนี้นนทิยาก็ว่าเลขเป็นเลขหนึ่งเก้านะคะ ค่ะ ซูมเป็นภาพสูงๆนะคะ นะคะ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อตัวเลขบ่ค่อยนิ่งนะคะหมุนไปเรื่อยเพราะว่าน้ำเต็มโอ่งนะคะ นะคะเลขอยู่โอ่งโบราณที่พระอาจารย์เป็นทำพิธีนี่นะคะ น้ำตาเทียนก็กลายเป็นตัวเลขงวดที่ผ่านมาก็อยู่โอ่งนี่แหละค่ะมีเลขหกมีเลขสามมีเลขห้า มีเลขเจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมางวดนี้ตามสายตานนทิยาเห็นเป็นเลขหกเป็นเลขห้าเป็นเลขหนึ่งเป็นเลขเก้านะคะ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขทุกตัวกับเขาได้รุดได้นะคะ สาเหตุที่นนทิยามาทายให้เบิ่งนี่เพราะว่าคิดว่างวดที่ผ่านมานี่เลขเขาอยู่โอ่งนี่นะคะ แต่ว่าอยู่อ่างน้ำมนต์น่ะนนทิยาเห็นเป็นเก้าสามนะคะก็ออกแปดสาม งวดก้อนเห็นเป็นแปดสามก็ออกแปดสองงวดที่ผ่านมาน่ะเห็นเป็นเก้าสามก็ออกแปดสามนะคะ อยู่อยู่อ่างน้ำมนต์นะคะแต่ว่าอยู่โอ่งนี่นนทิยาเห็นงวดที่ผ่านมานี่มีเลขหกเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะคะ เลขก็ออกสองสามห้าบนงวดนี้ก็เป็นจั่งซี้แหละค่ะ นะคะเลขทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะอยู่วัด น้ำอยู่องค์โบราณวัด พระอาจารย์เนี่ยนะคะ ที่เพิ่นทำพิธีให้นะคะ นะคะ เบิ่งเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ วิเคราะห์ดีๆนะคะชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะนนทิยาทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะ นะคะตัวเลขทุกตัวกับเขาได้รุดได้ออกแล้วก็ออกอีกนะคะ เก้ากับหกกับตัวเดียวกันนะคะ นะคะ นนทิยากะขอยุติการถ่ายทำเลข โอ่งโบราณไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ